เอาละ เอาละ เวลา 350
อันหนึ่ง ไป ไป ไปครับ เดี๋ยว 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 อันดีโดอยู่บ่ คันขึ้นดีปานนี้ นี่ นี่เลย ทวีศักดิ์ท่าไม้ พยุงศักดิ์ท่าไม้ ท่าไม้ยูงนะครับ แล้วก็เป็นท่าไม้ยูงนะครับ ทวีศักดิ์ท่าไม้ ไม้ประดู่ค่ะ ท่าไม้ยูงค่ะ หางว่างรอระบบเผานะครับ ระบบจูงระบบลากทำงาน ว้าย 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 แล่นเป็นจรวดเลยนะครับ แล้วก็มาตั้ง ขอไปเปิดในเด้อ พยุงศักดิ์ท่าไม้นะครับ ก็เห็นตัวนี้ไว้กันนะ ช่วงจูงช่วงลากของมัน นะ เกียรติโดเดียวกันนั่นละ น้องไส้เป็นนะครับ เป็นผู้ลาก เอาบั้งไฟราคาบ่สูงนะครับ หางดี บอตอก็หอดที่ไรบ้าง เดี๋ยวภาพนี้นะครับ เอามือเราที่เราน้องที่บ้านหนองกุนใหญ่ ตำบลหนองกุนใหญ่ อำเภอหนองพอกนะครับ ทีมงานไทยสีทอง แอดเทวดากุ้งอีสาน พงษ์เจริญ เทพเมืองเส เสี่ยมาสั่งลุยนะครับ สอร่วมช่าง ม้าขาวเดินทางเข้าหั้นนะครับพี่น้อง บั้งไฟรางวัล 30,000 20,000 และ 10,000 บาทนะครับ เป็นงานประเพณีนะครับ ไปเหนือคุ้มบุญเก่า ตรงเป็นช่องงามๆ นะครับ 2 วาโดยประมาณ แม่เบาดีนะครับ กำลังจะผันตัวลงมาคุ้มคนเก่าหั่นละ นี่ขีดลายทางลอยไปนะพี่น้อง นั่นละ คนเมืองกาญทิศเหนือนะครับ สุดลงมา เลขหมายปลายทางกะบ่ทันได้หลายนะครับ เวลาในตอนนี้ 180 ผ่านไป เอาตรงกลางช่องคนงอเลยนะครับ เป็นป่าสีคราม 200 ผ่านไป อันเดี๋ยวผมฟังเขามีช่องยักษ์ๆ นะพี่น้อง ยักษ์ลงด้านตะวันออกนะครับ มันจะฝังตัวเข้าไปหั่นละ ฝังตัวเข้าไปแล้วนะครับ 220 ผ่านไป สีฟ้านี่สิหลุดลงมานะครับ อันฟันทางเลาะลงมาทางตะวันออกนะครับ นั่นละ ลงมาแล้ว ลงมาเป็นป่าสีคราม ตรงนี้หางเยียนปากแห้งนะครับ 240 ผ่านไป รูปลักษณ์แบบนี้ก็เบิ่งเลข 310 320 เป็นหลักนะครับ แล้วฝากเขาขับไปเพื่อไล่ทางนะครับ 260 ผ่านไป เหนือป่าขาวแพลายทางนะครับ บางๆ กำลังจะฝังตัวลงไป 270 ผ่านไป ผ่านทุกราคา ราคาใส่ 300 เนาะ ฐานสาม คุยกันกับทีมงานเหน่งนำชัยเลยนะครับ คุยกันกับเหน่งนำชัยเลย ตั้งเรียบร้อยแล้ว คุยกันรอเลยนะครับ หลังจากบั้งไฟบั้งนี้แตะพื้นก็จะปล่อยเลยนะครับ บั้งไฟราคาบ่สูงสำหรับ เพียงต่อกาไม้นะ ลืมละ 300 ผ่านไป พยุงศักดิ์กาไม้ มีฝาความกลมๆ นวลๆ นะพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งด้านทิศตะวันตกมานะครับ 10 ผ่านไป โอ้ ได้เลข 5 ไปตัวนี้ 20 ผ่านไป เบิ่งเลข 4 เลข 5 ไปละ เหนือป่าขาวแจ้งนะครับ 30 ผ่านไป ยอดเยี่ยม 20 ก็ได้แตะปลายไม้ด้วยกันเด้อ มันก็ได้แตะปลายไม้สูงอยู่นะครับ เอาละ จังหวะสุดท้าย เวลา 350 อันนี้
นำชัย ว่ามื้ออื่นประเพณีครับ